สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำเดือนเนาะของคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอนิ่มบอกในทุกคลิปนะคะ ไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะวันนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนโสดสนิทนะคะ ในด้านสุขภาพร่างกายโชคลาภนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะ ก่อนจะไปเปิดดวงกับหมอนะคะ ขอให้ลูกดวงนะทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้นะคะ ของคนที่เกิดเดือนเนาะ ไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาสวยงามเลยสิ่งที่หมอบอกนะคะ <coughs> ด้านการงานนะคะ สิ่งที่หมอเห็นชัดเนาะใครที่เป็นข้าราชการนะคะ ชั้นผู้ใหญ่นะคะ สายการงานที่ต้องพบปะเจรจาพูดคุยหรือแม้กระทั่งการทำงานที่ต้องผ่านเขาเรียกนะ สื่อกลางในด้านของ ศาลก็ได้ที่หมอบอกนะคะศาลทนายนะคะ ตัวบทกฎหมายทุกอย่างนะคะ คุณมีความมั่นคงและแม่นยำในปีนี้ค่อนข้างจะตั้งมั่นด้วยความสัตย์ซื่อหรือว่าบริสุทธิ์ใจในการทำงาน คุณค่อนข้างมีเป้าหมายนะคะ ตั้งเป้าไว้ชัดเจน คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง หรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ชั้นงานที่คุณทำอยู่ในสายงานที่หมอบอกนะคะ มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อุปถัมภ์ค้ำชูโอกาสประสบความสำเร็จหรือความเขาเรียกแรงงานที่เราทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระที่คุณทำอยู่เป็นสิริมงคลกับตัวเอง คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ หรือว่าเป็นงานที่ เคสคนอื่นเขาไม่เอาแต่คุณเข้าไปช่วยเหลือในด้านการกุศลก็ได้ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือทำให้คุณเป็นที่รู้จักนะคะ ประจักษ์แก่คนที่รู้จักทั่วไปนะคะ ในไพ่ขึ้นมาก็คือ การงานมีความสมบูรณ์ดีนะคะ บางครั้งอาจจะเคยเขาเรียกอะไรนะผ่านการที่โดนเอาเปรียบมาแล้ว แต่คุณก็รู้สึกว่าเรายืนหยัดด้วยตัวเราเอง เพราะว่า เขาเรียกอะไรน้ำ เขาเรียกอะไรนะไม่ทองแท้ไม่แพ้ไฟที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้เนาะสิ่งที่คุณทำอยู่มีความมุ่งหวังโอกาสประสบความสำเร็จบางทีบางครั้งเราอาจจะไม่ได้หวังอะไรเลยก็ได้ในไพ่ขึ้นมา แต่คุณรู้สึกว่าเราทำด้วยความเต็มใจเราพยายามช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการงานสูงและบุญกุศลตรงนั้นน่ะจะหนุนนำคุณให้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ใครที่ทำเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะเนาะคลินิกต่างๆเนี่ยคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงหรือมีโอกาสได้เปิดธุรกิจกิจการการงานใหม่ๆก็ได้ที่หมอบอกนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมความมุ่งมั่นปรารถนา หรืออาจจะเป็นฤกษ์งามยามดีในเดือนนี้ คุณมีโอกาส ธุรกิจนะคะ เปิดกิจการอะไรใหม่ๆก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการเนาะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคู่คุณ เช่น การไปเที่ยว การไปทำบุญร่วมกัน หรือการเขาเรียกอะไรถวายปัจจัยหมู่ในการทำบุญร่วมกันในด้านครอบครัวก็ได้ ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่เนาะที่หมอเห็นนะคะ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไม่เคยไปกันมาก่อนนะคะ อยู่ดีๆชีวิตคู่คุณครอบครัวคุณชวนไปลักษณะประมาณเนี้ยขอโทษค่ะ ลักษณะประมาณเนี้ย คุณมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเกิดขึ้นความสมบูรณ์แบบที่หมอบอกนะคะ ความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวหรือว่า เปิดกิจการบ้านใหม่รถใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่หมอบอกนะคะ คุณมีโอกาสสูงในด้านเนี้ยนะคะ คนที่มีคู่มีชีวิตค่อนข้างจะ support กันดี มีความมั่นคงในชีวิตสูงในเดือนนี้นะคะ มีความสุขเยอะๆเนาะสำหรับคู่ชีวิตค่ะ มาดูสำหรับคนโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะเจอรักทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษา หรือมีโอกาสได้เจอกันในเดือนนี้ก็ได้ หรือมีโอกาสปุ๊บปั๊บคุยกันแล้วเขาบินมาหาที่หมอบอกนะคะ หรือมีโอกาสในอนาคตเขาอาจจะเชิญชวนให้เราไปเที่ยวหาเขาก็ได้ สิ่งที่หมอบอกไพ่มันอาจจะสลับกันได้นะคะ แต่พบเจอคู่ดีศีลเสมอกัน หรือว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ หรือเป็นคนที่ปฏิบัติอะไรคล้ายๆกับเราพูดจากิริยามารยาทเหมือนกันก็ได้ มันมีโอกาสเชื่อมโยงในการที่เราไปขอพร เราไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเราเขาเรียกอะไรเราหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี มันทำให้เจอคู่ที่ดีชีวิตที่ดีเข้ามาก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ มาดูสำหรับ <coughs> ขอโทษค่ะ คนที่ <coughs> โสดไม่สนิทขอโทษนะพูดไปแล้วเนาะคนที่โสดสนิทในเดือนนี้ จะรู้สึกมีความกังวลกลัวนะคะ หรือว่าคนเก่ายังวนเวียนอยู่ทำให้คุณเคลียร์ตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวกลับมากลับไปลักษณะประมาณนี้เพราะว่ามีความร้องไห้มีน้ำตา มีความเสียใจความดีใจบางครั้งก็ปนเปื้อนกับความรู้สึกที่เราทุกข์ความประหม่าความกังวลนะคะทำตัวเองอยู่ให้ปล่อยวางให้ได้ในช่วงนี้นะคะ อย่าไปยึดติดอะไรมาก เพราะว่าเขาเรียกอะไรใครทำยังไงไว้มันก็จะได้รับผลกระทบแบบนั้นเนาะกรรมแบบนั้นที่หมอบอกค่ะ คุณคิดดีทำดีเดี๋ยววันหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ครูบาอาจารย์ประจำสังขารร่างกายคุณเนี่ยเรามีกันทุกคนหรือทวยเทพเทวดาอาจจะเปิดให้เราพบเจอคู่ที่ใช่ แต่ถ้าเกิดเราวันหนึ่งเรามีแล้วเราคิดว่ามันไม่ใช่ เราอยู่โสดๆสวยๆหล่อๆรวยๆนะคะ ดูแลตัวเองไปเรารักตัวเองให้มากๆ เดี๋ยวมันจะดึงดูดพลังงานที่ดีเข้ามาอาจจะด้านการเงินโชคลาภก็ได้ที่หมอบอกนะคะ มีความมั่นคงสูงเนาะ <coughs> หรือเราจะเอาเคล็ดในการเลี้ยงปลาก็ได้เพื่อเป็นสิริมงคลเงินทองจะได้เข้ามาไม่ขาดสายที่หมอบอกสำหรับคนที่โสดนะคะ อยู่แบบโสดๆนะ <coughs> จะดีค่ะ มาดูในด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภจะได้มาจากพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่า เทวดาประจำที่ทางให้โชคให้ลาภนะคะ หรือบางครั้งการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การทำบุญกิจการใหม่ๆ อาจจะได้มาจากเลขน้ำมนต์หรือแม้กระทั่งได้มาจากจะบอกว่าไงดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคที่หมอบอกค่ะ มีความเป็นสิริมงคลหรือการไปทำบุญแล้วอยู่ดีๆได้เลขมาลักษณะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า คุณนะมีโอกาสจะมีความร่ำรวยมีความมั่งคั่งไหมมีค่ะแต่ขอให้จะเดินรอยตามทางที่คุณคิดไว้และตั้งใจปฏิบัติในการทำงานรู้จักอดออมอดหอมนะคะสร้างฐานะความมั่นคงคุณก็จะมีเงินนะคะหรือว่าปลดภาระหนี้สินได้สิ่งที่หมอบอกเนาะในด้านสุขภาพร่างกายนะคะระวังการปวดท้องหรือว่าผู้หญิงอาจจะเป็นเกี่ยวกับด้านประจำเดือนได้นะคะปวดมดลูกลักษณะประมาณนี้ที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีอาจจะปวดศีรษะนะคะคอบ่าไหล่หรืออาจจะมีการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายหรือบางคนบางกรณีเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้วระบบโลหิตไม่ดีลักษณะประมาณนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกให้ระวังในด้านนี้ตรวจเช็คสุขภาพร่างกายให้ดีๆนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะสิ่งที่หมอบอกลดความกังวลความเครียดลงนะคะสิ่งดีๆมันก็จะบังเกิดกับตัวคุณคิดดีทำดีถ้าเกิดสวด <coughs> มนต์ทำบุญไหว้พระอยู่แล้วนะคะหมอก็แนะนำให้กรวดน้ำลงดินทุกครั้งเนาะเราจะได้ผ่านวิบากกรรมอะไรไปที่มันไม่ดีมันจะได้ดีมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ <coughs> สร้าง ทำบุญร่วมกันสร้างพระพุทธรูปก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นระฆังเนี่ยเราบริจาคร่วมกันเราก็จะมีบุญกุศลร่วมกันชีวิตจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือบางคนบางกรณีมีบ้านแล้วแต่ยังไม่มีศาลพระภูมิคุณตั้งศาลพระภูมิให้เป็นเสาหลักปักชัยให้กับชีวิตคุณก็จะดีเช่นกันสิ่งที่หมอบอกนะคะขอให้คนที่ผ่านมาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานนะคะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงและขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะบุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ